ดูเหตุที่หนองบัวลำพูกันซะหน่อยนะฮะเป็นเรื่องของสามีภรรยาทีนี้ ประเด็นคือมันโหดร้ายผัวเนี่ยยิงเมียแล้วก็ทิ้งศพกลางบ้านตัวเองยิงเสร็จปุ๊บหนีนะฮะแต่ก่อนจะหนีเนี่ยอุ้มลูกวัยเพียงแค่2 ขวบเท่านั้นไปฝากให้กับคุณแม่เลี้ยง เพื่อจะเลี้ยงดูแล้วตัวเองก็หนีไปตอนนี้ตำรวจยังตามไล่ล่าอยู่นะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ไปเจอเป็นสภาพศพแล้วฮะ
อืม
ผู้ตายวัย36 ปีชื่อคุณลัดดาวัน
ค่ะ
นอนหงายจมกองเลือดอยู่กลางห้องโถงที่บ้านนะครับ แล้วกระสุนเนี่ยเข้าที่หัวเลยฮะนัดเดียวจอดเลย เข้าจุดสำคัญนะครับคนยิงสอบไปสอบมาชื่อนายแซมฮะนายแซมก็คือสามีของลัดดาวันนั่นแหละ หลังก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วคนนี้ฮะแซม
อือหือ
พาลูก2 ขวบไปด้วยแล้วไปฝากเลี้ยงไว้กับแม่ของตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้เราพยายามจะดูต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไรไปคุยกับแม่ของคุณลัดดาวันก่อนแม่ของผู้ตาย ก็เล่าให้ฟังว่าลูกสาวกับลูกเขยก็อยู่กินด้วยกันอยู่กันแบบมีลูก3 คนนะคุณ
ค่ะ
ชาย2หญิง1นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยได้คุยกับลูกสาวแหละเพราะแยกตัวไปอยู่กับผัวแล้วแต่ระยะหลังเริ่มได้ยินเสียงว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย บางทีลูกสาวก็มาอาบน้ำที่บ้านแม่บอกก็เห็นนะลูกสาวฉันก็มีรอยช้ำตามแขนตามแผ่นหลังแต่ที่ผ่านมาด้วยความรักไงคุณ
อืม
ผู้หญิงอ่ะคือเมียรักผัวมากครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้แม้กระทั่งผัวในแซมเคยติดคุกนะ ผู้หญิงคนนี้ระดาวันก็อยู่ไม่ยอมมีผัวใหม่เลย รอจนผัวพ้นโทษเนี่ยก็กลับมาอยู่ด้วยกัน เธอบอกเสียใจจริงๆนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็พร้อมจะอโหสิกรรมให้กับนายแซมลูกเขยนี่แหละ ทั้งสองคนคงจะเกิดเป็นคู่กันจริงๆแต่ก็อยากให้เข้ามอบตัวนะครับขอให้คิดถึงลูกที่มีด้วยกัน3 คนให้มอบตัวนี่เป็นแม่ของผู้ตาย เราไปคุยกับเพื่อนบ้านฮะบอกผมมีคู่นี้จริงๆเพิ่งมาอยู่บ้านหลังเกิดเหตุได้เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง ตัวผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาบ้านได้ไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงในแซมตะคอกด่าแล้วเสียงมันดังมาก จับใจความได้ว่าเอาเงินไปหมดอีกแล้ว กูเนี่ยให้โอกาสมึงมาหลายครั้งแล้ว เนี่ยได้ยินเสียงตะโกนแบบนี้หลังจากนั้นจากเสียงตะโกนกลายเป็นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดรวมถึงคำบอกเล่านะฮะลูกชายผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเนี่ยช่วงที่ พ่อกับแม่เขาทะเลาะกันลูกชายคนโตขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาคุณย่าก่อนให้คุณย่าเนี่ยมาห้ามหน่อยเพราะบอกพ่อมีปืนกลัวจะมาไม่ทันจริงๆนะครับ สุดท้ายก็มาไม่ทันนะ
ค่ะ
ไปฟังนะฮะเสียงเพื่อนบ้านที่เล่าเรื่องนี้ฮะ
ทะเลาะนี่คือได้ยินเสียงแค่ผู้ชาย
อืม
แล้วก็คุยกับแม่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกับใคร
อืมอืม
นั่นแหละครับ
หลังจากนั้นละ
หลังจากนั้นก็ปล่อยวัวเสร็จก็มานั่งกินข้าวกับแม่ครับแล้วก็
ครับ
ผ่านหลังจากปล่อยวัวนี่ผ่านไปประมาณ10 นาที
อืม
ถึงได้ยินเสียงปืนครับ
กี่นัดฮะ
นัดเดียวครับทะเลาะนี่คือได้ยินเสียงแค่ผู้ชาย
ไปดูทางแม่หน่อยค่ะแม่ของผู้ก่อเหตุแม่ในแซม
แล้วก็คุยกับแม่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกับใคร
แม่ในแซมไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะคะนอกจากหลานชายวัย2 ขวบโดยหลังก่อเหตุค่ะลูกชายก็ได้ขี่รถพาหลานชายวัย2 ขวบกลับมาส่งให้กับทางแม่พร้อมกับสารภาพว่าแม่ ยิงเมียตายแล้วนะบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเมียน่ะไปสร้างหนี้เป็นแสนอีกแล้วบ่นกับแม่ด้วยเธอก็เลยเชื่อว่าลูกชายคงจะพกปืนติดตัวไปด้วยเลยเป็นห่วงกลัวว่าเขาจะยิงตัวตายและถ้าหากลูกฟังอยู่นะหรือดูรายการข่าวใหญ่ตอนนี้แม่ฝากบอกค่ะกลับมามอบตัวกับตำรวจเถอะนะลูก
มาถึงก็ขี่รถมาบอกแม่
ขี่รถมอไซค์อุ้มลูกมาหาแม่
อืม
ก็เลยเอิ้นเอาแม่
ครับ
ยิงอีหลักตายแล้ว
ตอนนั้นแม่
ก็เอาลูกนั่งว่างไว้
ครับ แม่ตกใจไหมตอนนั้นนะ
ตกใจจน เจ็บหัวใจดีดขึ้นเลย
คือตอนนั้นนะแม่เชื่อเขาเลยว่าเขา พูดจริง
เสีย
อืม
เพราะว่าแกอุ้มลูกมาทั้งไห้
อ๋อร้องไห้มาด้วย
แมน
แล้วเขาบอกแม่ว่าอะไรก่อนจะหนีไปเขาบอกว่าไงฮะ
ก็มีแต่บอกซ้ำนั่นละซ้ำว่า แซมสิมามอบตัวดอกแม่แซมสิรับเอาหมด
ขอไปตั้งสติก่อน
แต่ว่าขอไปทำใจตั้งสติก่อนแต่เลยสิเว้าอดบ่ได้ก็คืออัดอั้นมาก็บ่รู้ว่าสิไปหาไส
กดไว้ในใจอยู่นานแล้ว
เจ็บกดในใจ
อืม
ก็เลยว่าให้อภัยหลายเที่ยแล้วก็บ่เซาเล่น ติดหนี้อีกใหม่ๆนี่ล่ะ
อ๋อเท่าไหร่ฮะ
บ่รู้คือกันเรื่องติดหนี้แต่ว่ายินข่าวๆว่า
อืม
เป็นแสน
ต่อให้รู้สึกผิดร้องไห้มาหาแม่ตัวเองบอกยิงเมียเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่นี่คือคดีอาญา
ใช่
ฆ่าคนตายแล้วก็เป็นเมียของตัวเองด้วยแม้จะอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรก็ตามแล้วหลบหนีตำรวจเขาก็ต้องเร่งไล่ล่าครับตรวจสอบล่าสุดไปในเจ้าหน้าที่แบ่งกำลังออกเป็น2ชุดเพื่อติดตามตัวในแซมนะฮะ มีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดนี่ฮะเป็นจังหวะที่แซมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เป็นลักษณะของมอเตอร์ไซค์วิบากอะคุณ
อืม
เนี่ยยกสูงแบบเนี้ยแซมหรือสุริยาเนี่ยนะครับสวมเสื้อแขนยาวสีเข้มกางเกงขายาวสีดำใส่หมวกกันน็อก ขับผ่านไปทางบ้านป่าแดงงามอันนี้เป็นทางลัดจะออกไปจังหวัดเลยหนองคายและอุดร คาดว่าก็คง มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีพอสมควรนะครับ รวมถึงการคุ้นเคยในพื้นที่เพราะฉะนั้นรู้เส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้แบ่งกำลังออกติดตามรวมถึงประสานจังหวัดใกล้เคียง แซมเองก็มีประวัติคดียาเสพติดมากว่า5 ปีนะครับอาจจะมีเพื่อนหรือว่าเครือข่ายในบริเวณใกล้เคียงคอยช่วยเหลือด้วยหรือไม่
อืม
เจ้าหน้าที่เขากำลังสืบอยู่นะครับ
ค่ะ